หอยยกสูงเลยลูกพี่ ขี้ตมมันสิดมาใส่ข่อยเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบ ชาวเพจ วันนี้แวะมาหาคุณปู่ คุณปู่มาร์คที ทีมงานป๋าพรเจริญทรัพย์ วันนี้นำทีมโดยเสี่ยโบ้ จัดเต็ม ไส้สวยๆ ลูกพี่ว่าหน้างานหม่องเทแฮงโหดแล้วว่ะ ไปไหนลูกพี่ แต่สิไปใส่ ตอนนี้เขาไปใส่ ไปเข้าบองใหม่ว่ะ ไส้สวยเลย ไม่ยังบ่หันลูกพี่บ่งัดต่อให้เบิ่งแน่นะ ลูกพี่ไปทำอะไร ไปตามไปดูหน่อยสิ โอ้ ปวดคืออูดเอาไปสิลูกพี่ ลูกพี่ออม ไม่ใช่ออมสินนะ ออม ออมสินชอบกินชาเขียวแล้วว่ะ รถมีอยู่ประมาณสี่คันนะ ลูกพี่โบเราจอดแล้ว รอรถ 16 ล้อก่อน ไป พาไปเช็คเครื่องลูกพี่เอา แกเฮ็ด แกทำใหม่เด้ เฮ็ดทำใหม่แล้ว ทำอย่างที่เครื่องว่าเท่าไหร่ก็เครื่อง ฮะ
เบิด 70,000 กว่าบาท
หมดไป 70,000
มันบ่เพียง มันบ่เพียง มันเขาลงทุนเบิด 18,000 เช็คปั๊ม 15,000
เอาไปกึ่งยังมัน
ไปกดไปยังไม่เหรอ
โอ้ ตีกดไม่
พวกป้าบอกป้าเว้ามึงเดี๋ยว
ป้าเว้า เช็คปั๊มเรียบร้อย เดี๋ยวพาเบิ่ง นิ่มกริบเลย เสียงนิ่มกริบเลย ฟังเสียง ฟังเสียง นิ่มไหม เช็คไม่ดีเลย เกลี้ยงคอนลอนเลย เสียงแอร์ตัดกึบกับ ปั๊มเราก็เช็คไม่แล้วว่ะ ไม่ควันเลย นะ แน่นอนว่ะ อายุอานาม 30 กว่าปี เสียงเครื่องได้ประมาณนี้ โอเคเลย แรง แรงเหมือนเดิม กลับมาแรงมาจวด แต่ว่าให้เร็วบ่เร็วหรอก แต่ว่าอาศัยลูกเงื่อมลูกเหนียว ตามสภาพอายุกันเนาะ คือเอาไว้เก่าเลย ไอ้ยังฝา มีฝาล็อกนี่คือเก่าเลยนี่ นี่ ยังล็อกได้ ล็อกกุญแจได้อยู่เลยนะ ประมาณนี้แหละ มาแล้ว ลูกทีมมีประมาณห้าคันมั้ง ลูกทีมมีห้าคัน มาทางดูพี่ มันสวิงมาฝั่งนี้ว่ะ บรรยากาศดีพี่น้อง ฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่ แต่ฝนตกพอปรอยๆ นี่แหละ ตกไม่แรง ลูกพี่ว่าหน้างานโหด เดี๋ยวพาตามไปดู เอาไปแหงไปถมบ่อ ลอกนาไปถมบ่อ โอ้ น่าเสียดายดิน เบิ่งสิดินเอาไปถมบ่อ เสียดายดินงามๆ ไหม ดินทรายงามๆ เลย ซึ่งนี่ต้องไปโปะหน้าเทิงมัน บ่ต้องไปถมบ่อนะ ถมบ่อต้องขุดบ่อลึกๆ ไปถม แกน่าสิลอกไปจนฮอดพุ้นละพุ้น ฮอดป่ายูคาพุ้น เฮ็ดหยังติ ลอกทำนา นาแปลงใหญ่เด้ พุ้น เพิ่นลอกมาแล้วพุ้น ทางใต้ ปีกายลอกอยู่แปลงนี้ โอ้ แต่เสี่ยโบ้ทำไมลอกลึกแท้ <laughs> นาแต่ละแปลงนี่สุดยอดเลยว่ะ มันบ่มักอยู่น้ำ เดี๋ยวเป็นนาโคกติแล้วว่า เดี๋ยวสิเป็นนาถ้ำเลย เป้งน้ำบ่ออกพุ้นละแล้วว่า พอไป ปกติคันนี้น้องเตชินเป็นคนขับเด้ ไม่รู้น้องเตไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยวใจเย็น ยังไม่มีสัญญาณ ช้าแต่ชัวร์เด้ ว่า จัดเต็มไปเลยรถบริษัท พูด ไปลูกพี่ รถบริษัทจัดเต็มไปเลย คันนี้คันเร่งมือได้นี่ มา จะเอาทางอะไรลูกพี่ ไล่ได้ก็ได้เบิดละ ออกได้คู่ทาง คันเร่งมือแบบใดติ เอามือหมุนเอา <coughs> มือหมุนเอาคือมอไซค์นี่พี่น้อง เอามือบิดเอา บิดไอ้ตรงไหนติ บิดไอ้ตรงที่เราปรับคันเร่งมันนะ เอาแบบเบาเครื่องเร่งเครื่องอะนะ เอามือหมุนเอา เพราะขาแกไม่ค่อยดี ขาเหยียบคันเร่งแล้วมันไม่ถอน มันต้องเลยใช้มือถอนเอา ตามด้วยลูกพี่เชิด ประมาณหกคันมั้งรถนี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หกหรือห้าเนี่ย ประมาณนี้ละ คุณปู่ก็สิประมาณเนี่ย บ่เร็วเด้ บ่เร็ว บ่จวด บ่จาดดอก เรื่อยๆ เนาะ เอาแบบไหนลูกพี่ แล่นหนอยู่ให้ก็ว่าหยังแท้ ใจเย็น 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 อย่าหาปัญหาเด้ ก็เสียดายนาดินวะ ทรายสวยๆ เลย น่าจะไปถมที่เข้าบ้านนะ บ่ต้องไปถมสานะ ทรายแบบนี้ เนี่ย ไม่แล้ว อีกรอบนึง ยัง แล้วมื้อนี้ละ ฮะ เฮ็ดขุดบ่อขยะเฮ็ดไหม ถามมาดูพี่ทำมาเสร็จยังแล้ว ยังว่ะ มื้อนี้ก็แล้วดอกมื้อนี้ ยังเอาหินไปเฮ็ดหนทาง ยกโกยขึ้นแล้วดินถม ยกให้เป็นสาแล้วดินถมคูมัน ไม่เอารถเข้าไปข้างในบ่ได้ เออ รถขยันเข้าบ่ได้ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนนี่มาปล่อยๆ แล้ว ใช่คนที่เด็ก เข้าไปพุ่นละ เข้าไปแปลงดินนี่ละ ถ้าฝนตกๆ นี่ ลูกพี่แกไม่หยุดเด้ รถมันวิ่งได้คือเก่า กับตักคือเก่า รถจะวิ่งได้อยู่ แล้วจากที่ทางนี้แล่นบ่ได้ ยังสิบ่วิ่ง แต่นี่สบายนี่ ว่าน่ะ ขึ้นคราวเดียวขึ้นถนนเลย ขึ้นถนนแป๊บเดียว เป็นทางหินคุก ใส่จักตักบ่ลูกพี่ ลืมนับ ได้ห้าบ่ลูกพี่ แต่ลูกพี่ว่าแกเป็นงานเที่ยวเด้ ไป ใส่เยอะ เยอะ เดี๋ยวต้องผมดูก่อน แต่ว่าคันนี้มันใส่เยอะบ่เยอะก็เบิ่งคือเยอะ เพราะว่ากระบะมันน้อย กระบะมันเล็ก หัวโตโต หัวโตโต เอาแบบไหนลูกพี่ เอาแบบไหนลูกพี่ คือโยนหน้าโยนหลังเลยเถอะ อ๋อ เนี่ยเห็นไหม บิดตัวยังแรงอยู่เลย การบิดตัวบิดอะไร ไม่ใช่ธรรมดาเด้ ไม่ใช่ว่ากะโหลกกะลานะ แกรักษารถดี ใบแท็กช่วงล่างเต็ม เนี่ยมันเลอะ เดี๋ยวนี่ลูกพี่ เดี๋ยวไปถามตัวนี้ให้ลูกพี่แกอยู่ เดี๋ยวถามให้ ฝาปิดข้างตัวนี้ ปิด ฝาปิดนี่ ฝาปิดตัวนี้ ตัวนี้มีน็อตมีหยังให้พร้อม เดี๋ยวหามาปิดก็สวยซั่นละ ทำสีให้มันเหมือนกัน แจ๋วเลย ไปถ่ายลูกพี่แล้วว่าเท่าไหร่ก็ลูกพี่เมื่อกี้นี่ 6,000 6,800 สองข้าง โอ้ อันนี้บ่มี มีขายบ่นี่ อันนี้ก็มีเห็นบ่ เป็นเหล็กเป็นอย่างดีไปเลยเนาะ ยาบ่ อันนี้ <laughs> เนี่ยยางอันนี้นะ โอ้
ยางนี่เดียนมาปาดใส่นะครับ เอางามนี่เด้ ยางไล่ผม
เอายางเล่นนี่มาปาดโอบใส่เล่นมา
อันนี้เป็นไล่ของมันเนี่ย เขาคือเจ้าปาดยางขายมา เขาเจ้าก็คือบอกออก มันก็จะเป็นกระดอก ขอบดอกมันหมดเลยเนี่ย
แม่น
ดอกงาม
มาใส่บัดก็สิงามเพื่อนตัวที
เอามาขันใส่เป็นเครื่องของงามเด้อล่ะ
โอ้ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง มาส่ำนี้ก็ได้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝนตก ฝนตก ฝนไล่มาอีกแล้ว ตกก็บ่หยุดได้ ทางแล่นได้เห็นบ่
นี่ขนาดงานของเรื่องของผมหมด